ภาวะจากการปฏิบัติธรรมที่มันปรากฏขึ้นน่ะ มันมีมันมีแบบนั้นจริง แล้วมันมันตรงมันตรงตามที่ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้เขียนไว้ก็คือเป็นธรรมของพระพุทธเจ้านั่นแหละ คือมันมันมันชัดเจนอยู่ในเนื้อหาในเนื้อความนั้น ก็มันอย่างตัวพัดเองอะคือพัดมั่นใจนะคะ ต่อให้จะมีมีต่อให้จะมีครูบาอาจารย์ท่านอื่นมาพูดว่าญาณสิบหกไม่มีโสรสนญาณคือไม่มีในในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา มันเป็นปัจจตังที่แต่ละคนคือผู้ปฏิบัติผู้ที่ลงมือเท่านั้นที่จะเข้าใจว่าสิ่งที่เราพบเห็นนั้นมันคืออะไร เราจะไม่หวั่นไหวเลยค่ะ เราเราเราจะมั่นใจไม่ใช่หลง ไม่ได้มีมานะด้วยนะคะ ไม่ได้หลง และก็ไม่ได้โดนกิเลสหลอก เพราะว่าสภาวะที่ปรากฏมันเป็นสภาวะจริง สภาวะที่หลอกกันไม่ได้ มันมันและและก็รู้ได้ด้วยตัวตนเอง รู้ได้จากอะไร รู้ได้จากเวลาที่มันความก้าวหน้าของเรามันวัดได้จากจากจิตของของเราเองค่ะ ในเรื่องของการวัด ความไม่หวั่นไหวต่างๆ ความไม่หวั่นไหว <laughs> ความไม่หวั่นไหวเนี่ยแหละ คือมันมันมันสุดยอดละ แล้วแล้วแค่เราฟังคือสุตตะ เราจะเราเรากลับพอเรากลับมาเริ่มสุตตะมาฟังเยอะๆเยอะๆเราถึงเราก็จะเข้าใจธรรมพระพุทธเจ้ามากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าเราไม่เคยเรียนรู้ไง เราปฏิบัติ เราไม่สามารถอธิบายธรรมะให้ผู้อื่นฟังได้ เพราะสิ่งที่เราเจอมันเป็นปรมัตถธรรม คำว่าปรมัตถธรรมเนี่ย พัดก็รู้จักจากหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสี ท่านอธิบายอารมณ์บัญญัติใช่ไหม สมมุติบัญญัติกับปรมัตถธรรม เออ ซึ่งก่อนหน้านี้พัดก็บอก พัดแปลกใจมากเลยนะ เพราะว่าวิปัสสนาจารย์ท่านพูดว่า เอ่อ ลูกรู้ไหมว่าการปฏิบัติภาวนาในรูปแบบพองหนอยุบหนอ เป็น เป็นการปฏิบัติที่ให้ผลเร็ว รู้ผลเร็ว เพราะว่าแม่ แม่คือวิปัสสนาจารย์พัดนะคะ พัดเรียกท่านว่าแม่ แม่ปฏิบัติมาทุกรูปแบบแล้ว แต่พอมาเจอการปฏิบัติแบบพองหนอยุบหนอเนี่ย มันเร็ว สภาวะมันชัด ซึ่งเราไม่เข้าใจหรอกที่ท่านพูดว่า <laughs> มันเร็วยังไง ทำไมมันต้องเร็ว แล้วทำไมพองหนอยุบหนอต้องทำสติปัฏฐานสี่ ทำไมต้องเป็นกาย ทำไมต้องเป็นเวทนา ทำไมต้องเป็นจิต ทำไมต้องเป็นธรรม พอเราไปฟังคำอธิบายเรื่องวิปัสสนาภูมิจากหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสี ซึ่ง ซึ่งท่านอธิบายเรื่องอภิธรรม เราก็เลย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ทำไมอาจารย์เราถึงบอกว่ามันเร็ว เพราะว่า เอาทุกฐานเป็นที่ตั้งของสติจริงๆ แล้วเราก็พิสูจน์แล้วโดยการ